จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปหาดูได้ครับที่ store top up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา store top up ที่ในร้านแอปได้ครับยิงจะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกม FIFA 16หรือว่าเกมอื่นๆราคาถูกไปดูได้ครับที่ mmo rog แล้วถ้าใช้รหัสของผม n 9 4 4คุณจะได้ลดอีก6%ครับยิงอยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู Channel ่ c h anel n I นัก9กนะครับกับ FIFA 16 Foot Draft ครั้งที่7ของผมกันเลยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Foot Draft ให้ดูต่อนะครับครั้งที่7ใน Foot Draft แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ครั้งที่6 Foot Draft ของผมนะครับผมโลภมากไปนิดนึงเพราะผมไม่ได้เอาเมสซี่ผมรอ,อ Team the season, Team the year, แอร์ทีมออฟเดอะซีซั่นทีมออฟเดอะเยียร์อะไรเมซี่ แต่ครั้งนี้ถ้าโรนัลโดหรือแมซซี่โผล่ขึ้นมานะครับ <_ D> ผมจะเอาเลยแน่นอนแต่มามาดูแผนกันครับมีแผนอะไรบ้างมี4ี1 1ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับอันนี้4-3-3โอเคอยู่ครับ4 3 3 4 1 2 1 2อันนี้ผมไม่ค่อยชินครับไม่มีปีกด้วยคิดว่าต้องไป4-3-3มากัปตันกัปตัน oh <my> กัปตันดูคัปตันของผมดิครับ holy shit เมสซี่เ9 สูงส, Safe. สุดในเกมฟีฟ่าเลยนะครับเมสซี่99ใบสีม่วงวราโด95โคกโกดราโดเนมาครับต้องเมสซี่แน่นอนกัปตันมาเลยเบนซซมาปิดไซา์โด้โอ้ขุมาโกโรสเนมาโด้โด้ลุกขี้ฝุ่นดรฟครับมอดิชโอ้โหว่า้ตห แบ็กซ้ายเอาบ้าโอเคมาเซลโลทีมออกมิเดียอ๋อรามอสทีมอ็อกิเดียก็สวยนะไม่น่าว่ะโอเคครับ <c oughs> ผมก็ทีมของผมเสร็จแล้วนะครับเริ่มจากกองหน้าก่อนเลยครับ89เคลริมเปนเซมาเมสซี่ปิดขวาทีมออฟเดียอินฟอร์มโรนัลโด96ปีกซ้ายนะครับอินฟอร์มอัลจิชตรงกลางแล้วก็วันเดอร์วับวันเดอร์วัตนี่ผมอยากเปลี่ยนแล้วก็ฟานเดนเดส เดี๋ยวถ้าเกมเริ่มถ้าว่าเขาเก่งถ้าไอคนเก่งนะผมต้องเปลี่ยน,น,นออสองตัวนี้ออกครับสองตัวนี้แล้วก็คิดว่าจะเอาเนมาหรือว่าการ์เตเบลลงรอดิเมเรียอะไรก็ได้ครับแต่นี่แหละครับทีมผมมาเซโลแบ็กซ้ายแอมาเชียตรงกลางกับเรมี่รามี่แบ็กขวาดิมาคอสแล้วก็โกฟิเปอร์ดิเอโกอลเวสนะครับฟุตดราฟเกมแรกโอ้โห91เาสิเอ็ลเกรโรครับ เทพที่สุดแล้วการ์ดนี้ของอัรเแรโรนะครับโดเหมือนผมแมสซี่ของผมเก่งกว่าเขานะครับเคมิสตรีของเขาแค่สสแอไม่ใช่สามแปนะครับก็โอเคอยู่ครับมีทีมอับดียรรามอสด้วยบันเดร์วัตอยากเปลี่ยนแต่ยังขี้เกียจเปลี่ยนอยู่ครับตอนนี้เอาลุกขึ้นดีงามยอดยอด โโอ้หทีมอับดิยาเมสซี่เย็ดต้องอย่างนี้ดิเว้ยซาโญรามอสประกบผมแต่มันงงเลยเนี่ยโอ้โหเมสซี่จูเบลลิงเทพหนึ่งประตูแล้วเว้ยหนึ่งประตูเฮ้ยโอ้โหชน What Oh Him, มันมีโชคครับคนนี้มันมีโชคครับเยี่ยมเลยโอ้โห,ห้เซฟได้ไงครับเพชรเช็คโอ้สุดยอดโดนบอลจานโดนบอลโอเค,อเคต้องเข้าครับ มสองประตูเว้ยไม่เหลือขี้ครับผมถ้าปล่อยให้เมสซี่หลุดอย่างนี้ไม่เหลือขี้ครับมอทริดชเปิดให้เมสซี่เมสซี่ปั่นไซด์ครับโอ้โ oh, หซูเปอร์เซฟหรือว่าจะเข้าครับ โอ้ไม่บล็อกเลยจานอะไรวะเกมนี้เอ้ยโอ้โหอะไรวะกองหลังของผมมันไปสะดุดอะไรเมื่อกี้โอเคครับเขาก็เปลี่ยนเขาเปลี่ยนมาโคโรสแล้วก็โอเบรียงนะครับโด้กับเซจิโอเดรเวอร์ออกแล้วก็ผมเปลี่ยนกาลัดเดลอังเกลดิมารีลงฟันนิวัสกับตรงกลางตรงกลางสองตัวของผมมาออกครับ โอ้โห oh, oh, ยา่ยาญามันรถถังโอ้ไมาย่าาโทรเลยมันรถถังครับโอ้โ oh, ห oh, สองคนล้มหมดอุ oh, ้ย คริสเตียนอูสดุดยอดคริสเตียโนู่ต้องอย่างนี้ดิเว้ยโอ้โหไปเท้ามันโดนนะเอวันชียลี่อุ้ยไอ้ไรคาร์มอ้าวโอ้โหอย่านบะอกผมเล็กเฮ้ย Unable to connect to EA servers at this time โอ้โหเซิร์วรสมันกากโอเคครับ EA servers มันเล่นไม่ได้ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลยกับเกมฟีฟ่านะครับเล่นไปครึ่งเฮ้ยเล่นีเยอะกว่าครึ่งครับแต่ผมนําอยู่3ประตูต่อ2อะ่ะถ้ามันปรับแพ้ผมนะก็ไม่แฟร์เลยครับไม่แฟร์เลยแล้วก็ผมไม่อยากเริ่มใหม่ด้วยเพราะทีมของผมมันโคตรเทพเลยมีทีมของเดีย s เมสซี่แอโดแอเบลอะไรพวกนี้ครับเทพทีมผม หวังว่า EA จะไม่ไม่ตัดไม่ลบทีมของผมออกจากฟ o ตเ r a ฟ t นะครับเพราะผมอยากเล่นต่อกับทีมนั้นก็วันนี้เล่นอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองใหม่ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมทำอะไรไม่ได้ครับ EA Service ทุย Here comes The money. Here money talk. Here comes The Comes Money We Money Comes Money Go Talk ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ให้ด้วยว่าใครคิดว่า EA Server อะไรเกี่ยวกับ EA FIFA อะไรพวกเนี้ยเซิร์เวอร์มันเทพนะครับก็กดไลค์ไปเลยก็กดปุ่มติดตามผมคลั่งได้นะครับถ้าอยากติดตามฟุต d ราฟ f t พวกนี้ของผมนะครับผมจะทำใหม่ให้ดูครับพุ่งนี้แต่วันนี้จบไปก่อนแค่นี้นะครับเพราะ EA มันกากครับสวัสดีครับเลอฟโอ้ oh god